เป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่าสนใจเมื่อพบว่าการแก่ชราไม่ใช่กระบวนการที่เป็นเส้นตรงและค่อยเป็นค่อยไปตามที่เราเคยเชื่อใจอย่างไรก็ตามมีช่วงวัยสองครั้งที่ร่างกายของเราแก่เร็วขึ้นอย่างรุนแรงคือช่วงอายุ สี่สิบสี่ ปีและอีกครั้งคือช่วงอายุ หกสิบ ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลที่ส่งผลต่อสุขภาพและรูปร่างของเรา งานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้เปิดเผยข้อมูลน่าตกใจเกี่ยวกับการแก่ชราซึ่งเป็นการแก้ไขความเชื่อเดิมที่ว่าการแก่ชราเป็นกระบวนการที่ช้าและต่อเนื่อง การศึกษานี้ได้วิเคราะห์กิจกรรมของโมเลกุลในร่างกายของผู้เข้าร่วมการศึกษาที่มีอายุต่างๆจาก ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโมเลกุลไม่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามที่คาดไว้แต่กลับเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเมื่ออายุประมาณ สี่สิบสี่ถึงหกสิบ ปี ในช่วงวัยกลางคนประมาณ สี่สิบสี่ ปีการเผาผลาญแอลกอฮอล์และคาเฟอีนการเผาผลาญไขมันและสภาพผิวหนังและกล้ามเนื้อจะเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงซึ่งอาจอธิบายได้ว่าทำไมเราเริ่มดูดซึมและประมวลผลคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ได้ยากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นและทำไมผิวหนังเริ่มหย่อนคล้อยและริ้วรอยปรากฏขึ้น เมื่ออายุ หกสิบ ปีการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลเพิ่มขึ้นอีกครั้งพร้อมกับความผันผวนใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของไตและสุขภาพภูมิคุ้มกันซึ่งอาจอธิบายได้ว่าทำไมผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆเช่นโควิด สิบเก้า มากขึ้นและทำไมอัตราการเกิดโรคมะเร็งปัญหาไตและโรคหัวใจและหลอดเลือดจึงเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงอายุ หกสิบ ปีของเรา นักวิทยาศาสตร์แนะนำให้เราใส่ใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษในช่วงอายุ สี่สิบ และ หกสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยที่ร่างกายแก่เร็วขึ้นอย่างรุนแรงจึงควรปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อป้องกันและรักษาสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น ช่วงอายุ สี่สิบ ปี ลดการดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากความสามารถในการเผาผลาญลดลง ทุกช่วงวัย เพิ่มการออกกำลังกายเพื่อปกป้องหัวใจและรักษามวลกล้ามเนื้อ ช่วงอายุ หกสิบ ปี ให้ความสำคัญกับการรักษามวลกล้ามเนื้อและการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน งานวิจัยนี้ได้เปิดประตูสู่การพัฒนาวิธีการดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลที่จะช่วยให้เราได้มีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพมากขึ้น